นี่คือเลเซอร์สำหรับหมา เขาจะรู้สึกดีนะ เขาจะแก้ปวดเขาเนาะ มันจะช่วยเขา พ่อเขาก็จะทำให้ตลอดเนี่ย พ่อเขาก็จะเลเซอร์หน้าเมียแล้วก็มันคนละเครื่องกันนะคะ อันนี้สำหรับเครื่องหมาสำหรับเครื่องคนคนละอันกัน อันนี้สำหรับหมา มันก็คุ้มเพราะว่าเขาขายเป็นชุดเนาะ ก็ขาย3 ชิ้นนี่ ถูก ดีไหมแจ็ค เขาจะผ่อนคลายนะมันปวดขาหลังน่ะหมา เวลาหมาแก่เขาจะใช้ จริงๆแล้วน่ะ มันต้องไปหาหมอไง แล้วทีนี้หมอแนะนำมาว่าให้ซื้อเครื่องแบบนี้ เราก็เลยซื้อมาใช้กับหมาสุดที่รักของเขา เอ้า ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ ผ่อนคลายมันก็จะเป็น เวลาเขาปวดเขาจะปวดมาก ต้นขาเนี่ยเห็นไหมหมอนี่ก็ดีคัก <laughs> พ่อใหญ่นี่ดูแลลูกเพิ่นดีดีดอก เป็นไงบ้างแกโอ้ยดีขึ้นไหม ไปนอนบนเตียงเด้อ นี่กลางคืนเขาก็จะนอนอย่างนี้เลยเนี่ย นอนด้วยกันอย่างนั้น แล้วก็เปิดพัดลมให้ แต่คนหนาว เพราะว่าเขาจะใช้เครื่องปรับความอุ่นเนาะ แต่หมาเขารับไม่ได้ไง เขาหนาว เขาร้อน อ่ะ ดึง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 เอา เอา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  เอา โอ้ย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  ดีใจอะไรอ่ะลูก เอาดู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  ดีใจอะไรอ่ะ โอ้ย ให้พี่นอนลูกให้พี่นอนเล่น ให้พี่นอนก่อน ในกลางคืนก็จะจัดที่ให้เขานอนก่อนนะ คุณน่ะ เขาจะนอน ใครแน่เขาถือกันกับแมวเนาะพี่น้องเขาสินอนนำกันเนาะ หมาตัวนี้สินอน นอนเลี้ยงกันสองตัวแล้วก็แมวนั่นแมวสิอยู่ในท่อแล้วก็นอนตาม หมู่นี่ล่ะ บัดนี้คนก็สินั่งอยู่นี่ล่ะคนสินั่งอยู่โต๊ะทำงานนี่ นั่งอยู่เป็นหมู่เขาให้เขานอนน่ะนะจนกว่าสิประมาณ6 ทุ่ม แต่ลางเที่ยเขาก็นอนหลับก่อนแล้วก็สิตื่นอีกรอบนึงหั่นนะนอนหลับคาเก้าอี้นั่นล่ะ บัดนี้ก็พาหมาออกบ้าน พาไปขี่ไปเยี่ยวเที่ยงคืนแล้วก็ข่อยก็ค่อยกลับเข้าไปนอนห้องข่อยเนาะ นี่ก็ปล่อยให้เขานอนห้องนี้กับ สัตว์สัตว์สิอยู่ห้องนี้เนาะ ไปนวดขาไหมแจ็คอยากนวดขาไหม อ้าว <laughs> โอ้ย เนี่ยเนี่ย